1 2 ไป โอเคเราจะทดสอบความแข็งแรงกันแบบนี้นะครับเราคงเห็นคลิปผมหลายอันแล้วที่แบบขึ้นเหยียบนะครับของผมเนี่ยเด้งได้แต่ของที่เราหาซื้อได้ทั่วไปเนี่ยบิดงอเสียรูปไปเลยครับต่อให้ขึ้น3คนก็ยังรับแรงไหววันนี้ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มีรถวิ่งไปแล้วเหล็กข้ออ้อยเนี่ยเหล็กก่อสร้างเนี่ยมันทิ่มแบตเตอรี่เสียหายวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาเลยผมเอาเหล็กก่อสร้างมาเหล็กข้ออ้อยแบบนี้นะครับเหลาปลายให้แหลม นะครับถ่วงน้ำหนักด้วยมวลตรงนี้นะครับจานเบรกผมก็ลืมด้วยสิว่าวัดกี่กิโล นะครับวิธีการผมจะยกขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ ยกอย่างนี้แล้วก็ปล่อยเข้าไป จะดูว่า แรงกระแทกจะทำอะไรแผ่นใต้ท้องได้บ้าง นะครับ ลักษณะการทดสอบแบบนี้เราก็เรียก impact test นะครับจริงๆมันมาจากการทดสอบ ตามมาตรฐานเลยแต่จะเป็นเครื่องมืออันเล็กๆนะครับแล้วก็ปล่อยวัตถุลงมาป๊อกเหมือนเอาดินสอมากั้นแล้วก็ให้หักไป นะครับก็แบบนั้นเลย ไหนๆจะมาดูเพื่อความบันเทิงเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับแต่ก่อนจะไปเพื่อความบันเทิงเอาสาระกันสักนิดหนึ่ง นะพลังงานที่เกิดขึ้นจะมีอะไรบ้างที่เราจะคุยกันวันนี้ 1. พลังงานจลน์ นะครับไม่ใช่ความจนนะพลังงานจลน์คือพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ นะครับพลังงานจลน์ที่เกิดจากการเคลื่อนที่เนี่ยสูตรก็คือ1/2 mv กำลัง2นะครับ1/2นี่ก็เป็นสูตรนะครับ m คือมวลก็คือก้อนนี้ ยิ่งมีน้ำหนักมากเท่าไหร่นะครับมันจะยิ่งพลังงานเยอะถูกไหมเพราะเอามาคูณกันต่อไปก็คือ v ยกกำลังสองมันคือความเร็วยกกำลังสองยิ่งไอ้ก้อนเนี้ยมันวิ่งมาเร็วเท่าไหร่พลังงานมันยิ่งเยอะเท่านั้นแล้วไม่ใช่แค่นั้นมันยกกำลังสอง นะครับนี่คือพลังงานจลน์ผมจะเอาพลังงานจลน์จากไหนนะครับเราจะเปลี่ยนจากพลังงานศักย์ รู้จักไหม พลังงานศักย์นะครับพลังงานศักย์เนี่ยเกิดจาก เขาเรียกอะไรความสูงนะครับยิ่งวัตถุตัวนี้มีความสูงมากเท่าไหร่มันยิ่งมีพลังงานสะสม ในจุดนั้นเยอะขึ้นนะครับสูตรของมันก็คือ mgh มวล ของน้ำหนักคูณค่าแรงโน้มถ่วงก็คือ g คือ 9.81 h ก็คือความสูง ผมนั่นหมายความว่ายิ่งผมยกสูงขึ้นนะครับพลังงานมันจะยิ่งเยอะขึ้นฉะนั้นวันนี้ผมจะเปลี่ยนจากพลังงานศักย์ให้เป็นพลังงานจลน์ สาระอีกสักนิดหนึ่งคำถาม น้ำหนักเบา กับน้ำหนักมาก ความเร็วที่มันมาตรงนี้เท่ากันไหม ติ๊กตอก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 เซอร์ไอแซคนิวตัน แอปเปิลเขาบอกว่าขนนกกับ ลูกแอปเปิลใช่ไหมมันร่วงมาเนี่ย ถ้าไม่มีแรงต้านอากาศนะมันตกเท่ากันแล้วก็มีการทดสอบแล้วเขาเอาการทดสอบก็คือทำในห้องที่ไม่มีอากาศสูบอากาศออกให้หมดเป็นสุญญากาศปล่อยขนนกกับลูกแอปเปิลร่วงลงมา มันลงมาพร้อมกันเลย นั่นหมายความว่าต่อให้ผมจะเอามวลเยอะมวลน้อยความเร็วที่มันเข้าปะทะตรงนี้มันจะเท่ากัน นะครับ เนื่องจากเราไม่รู้มวลตรงนี้นะครับก็เลยอาจจะคำนวณเป็นพลังงานจลน์ที่ปลายตรงนี้ไม่ได้ นะครับอ่ะเราทดสอบกันเลยดีกว่า ทำไมผมถึงเอาโฟล์คลิฟต์มาตรงนี้ทำไมผมถึงมีไอ้ตัวนี้มานะครับ คือเราต้องการให้โฟล์คลิฟต์เนี่ยจำลองเป็นรถคันหนึ่ง นะครับเพียงแต่ว่าจากรถอยู่อย่างนี้มาอยู่ข้างๆแทนนะครับเวลามีอะไรมาแทงนะนี่ก็คือน้ำหนักของรถคันหนึ่งที่มันค้ำไว้ให้วัตถุมันพุ่งให้วัตถุมันทิ่มเข้าไปนะครับตรงนี้เรามีความสูงจากนี้ถึงแกนอยู่ที่50อ่ะได้เป็นตัวเลขง่ายๆ เราจะยกไปที่ เอาสัก1 เมตรก่อนอ่ะลองยกมาเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมีช็อตเป็นภาพ slow motion ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายตรงนั้นเลยภาพ slow อ่ะโอเค หนักไหม <laughs> เอาแล้วนะ ไปถ่ายตรงไม่ทันอ่ะความสูงจากระดับอ้างอิง1 เมตรทำการทดสอบ กดยัง slow motion เอา1 2 3ปล่อย1 2 3ปล่อย ผลการทดสอบปรากฏว่า เป็นไง เป็นไง เหมือนโดนกระสุนน่ะ เหมือนโดนปืนยิงอ่ะ นะครับอันนี้คือ1 เมตร นะครับเป็นไง ได้รูใหม่เข้ามาแล้ว นะครับ เรามาดูกันใช้แรงมือของผมดัดจุดยึดของเขา ปั๊บ <laughs> ไปแล้ว นะครับก็นี่คือการทดสอบวัสดุที่เราหาซื้อได้ทั่วไป อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับชิ้นงานก่อนจะทำสีนะครับผมเอาเนื้อ matte วัสดุให้ดูเลยนะครับไม่ต้องทำมุมแล้วตั้งๆเลยเตรียมรับแบบนี้ เดี๋ยว slow motion อีกทีมุมเดิม อ่ะมา1 เมตร พร้อมแล้วปล่อยเลย หนักพร้อมแล้วปล่อยเลย นี่นะเข้าแค่นี้นะเรามาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ มาแค่นี้ เห็นไหม นะครับคือมันไม่มีอะไรอยู่ยงคงกระพันครับโดนขนาดนี้เหล็กข้ออ้อยตัวนี้ DB12 เนี่ยความแข็งของเหล็กเจอกับอลูมิเนียม นะครับสังเกตว่าเมื่อกี้ทะลุไปแล้ว เราจะเทสจนทะลุเลยไหม บ้านเราจะพังไหม นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าจะทนสักแค่ไหน เมื่อกี้กี่เมตร1 เมตร 2 เมตรไหวปะกดเลยอัด1 2ไป เป็นไงอ่ะ เป็นไง ยังนะ ยัง ไม่ทะลุนะ อันนี้คือ1 เมตรอันนี้คือไปที่2 เมตรเป็นไง มันก็เนี่ยเท่าตัวเนาะ นะครับ ผม เริ่มกลัวแล้วกลัวบ้านจะพังนะครับวันนี้เอาการทดสอบประมาณนี้พอ นะครับวันนี้เราได้รู้แล้วนะครับว่าวัสดุที่เราใช้เนี่ยแตกต่างยังไง หลายๆคนบอกชอบบอกว่าไม่ อันนู้นยังไงนู้นก็ดีกว่า นะครับถ้าเราเรื่องมองเรื่องราคาโอเคถูกต้องแต่ถ้าเรามองเรื่องความแข็งแรง ผมก็ต้องออกมาเถียงนะครับเพราะว่าผลทดสอบมันก็เป็นแบบนี้เราทดสอบแบบไหนมาแล้วเหยียบโดยการรับแรงมาแล้วทดสอบแบบกระแทกแบบจังๆแบบนี้เลย นะครับหวังว่า ตอนนี้จะเข้าใจตรงกันแล้วโอเคเราไปติดตั้งกันดีกว่า